พระเจ้าบอกให้ฝึกที่จิตนะ ถ้าจิตของเราดีแล้วเนี่ยการกระทำทางกายวาจาของเราดีหมด นะ ฝึกจิตเราอย่างเดียว แต่นี้ฝึกคนฝึกที่จิตทำยังไง ก็คือต้องทำจิตให้สงบเพราะจิตเนี่ยมันชอบจะคิดไง นะ มนุษย์เราเนี่ย มันจะขาดการสำรวมอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจพอตากระทบรูปปุ๊บก็จะไปชอบหูกระทบเสียงก็ชอบไม่ชอบมันจะ ฟุ้งไปในอายตนะ พระเจ้าบอกสำรวมอินทรีย์เหมือนเต่าหดหัวแขนขาเข้ามาไว้ในกระดองฉันใด ภิกษุพึงตั้งมโนวิตกไว้ในกระดองคืออารมณ์การภาวนาฉันนั้นมารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้ นะ นั้นเราต้องฝึกสำรวมอินทรีย์ และจะเป็นเหตุให้เรามีปัญญาด้วยเพราะผู้มีปัญญาเนี่ยพระเจ้าบอกต้องละอกุศลในจิตได้ อกุศลในจิตละได้ด้วยการสำรวมอินทรีย์กลับมาอยู่ที่กาย ให้เปรียบเหมือนกายนี้เป็นเสาเขื่อนเสาหลักของจิตนะ เอาจิตมาอยู่ที่กายไว้ นะ เวลาโยมจะวาดรูปจะเดินเหินจะทำอะไรก็ตามเนี่ยนะถ้าจิตมันเคลื่อนส่งออกไปเนี่ย <coughs> งานมันจะไม่ดี ต้องให้จิตมาอยู่ที่กาย นะเดินข้ามถนนถ้าใจลอยก็เรียบร้อยขับรถใจลอยก็เรียบร้อยใช่ไหมจิตต้องอยู่กับกายควบคุมกาย นะ นั่นคือจิตให้อยู่กับปัจจุบันนั่นเอง นะปัจจุบันทำอะไรต้องรู้ตัว นะอย่าเหม่อลอย นะ นั่นคือการสำรวมอินทรีย์สำรวมจิตอยู่กับกาย นะหลักของพระเจ้าเป็นอย่างนี้ และถ้าคนฝึกอย่างนี้เรื่อยๆทำซ้ำๆทำบ่อยๆคนนั้นจะเรียกว่าเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะสูงมาก นะ เป็นความสมบูรณ์ความพร้อมในสติสัมปชัญญะ มีความรู้ตัวรอบคอบ คนนั้นจะรู้จักการแยกแยะอะไรดีอะไรไม่ดีโดยอัตโนมัติเพราะสติพระองค์เปรียบเหมือนนายทวารประตู ที่คอยเฝ้าประตูกันคนร้ายไม่ให้เข้าเมือง <coughs> อนุญาตคนดีให้เข้าเมืองได้ นะ สติจะเป็นตัวแยกแยะโยมปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยแหนคนนี้พูดไม่ถูกหูเลยไปด่ามันซะหน่อยนะแต่เราก็มาคิด การพูดคำหยาบไม่ดีการด่าว่าไม่ดีนะพระเจ้าสอนสัมมาวาจาไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดไม่ทำดีกว่า นี่เพียรเผากิเลสแล้วนะเนี่ย นะ จิตมันปรุงแต่งขึ้นมาอย่าไปทำร้ายเขาไม่ทำ อย่าไปพูดประทุษร้ายเขาไม่พูดนะไม่ทิ่มแทงกันด้วยหอกปาก นะพระเจ้าบอกใช้ปากเป็นหอกทิ่มแทงกันนะด่าว่ากันทำร้ายกันทางวาจา อย่างนี้ นั้นเราคิดอกุศลอะไรขึ้นมาเราละ ด้วยการกระทำเพียงเท่านี้โยมจะเป็นคนที่มีปัญญามาก นะ นี่วิธีง่ายๆเลย สำรวมอินทรีย์ให้ได้ และถ้าเราทำได้เนี่ย เราจะเป็นผู้ที่เลิศในความเป็นฆราวาส